ลุ้นรถรวยทองร้อยวันร้อยรางวัลกับบัตรออมสินโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า เครื่องปรับอากาศทาสกิอินเวอร์เตอร์ช่วยประหยัดพลังงานคิดค้นโดยคนไทย
คุณผู้ชมค่ะมาช่วงนี้นะคะดูเรื่องของป่าไม้นะคะเขาบอกว่าป่าไม้จากอดีตจนถึงปัจจุบันคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าห้าสิบกว่าปีเนี่ยป่าไม้เนี่ยหายไปจากแผ่นดินไทยเนี่ยเจ็ดสิบล้านไร่นะคะคุณผู้ชมเป็นข้อมูลจากกรมป่าไม้ที่ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีพื้นที่ป่าเหลืออยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดล้านไร่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ สามสิบสามจุดสามสาม ของพื้นที่ทั้งหมดของประเทศไทยค่ะแต่ถ้าย้อนกลับไปดูปี สองพันห้าร้อยสี่ ก็คือห้าสิบสอง ปีที่แล้วนะคะตอนนั้นกระทรวงมหาดไทยไปสำรวจพื้นที่ป่ามีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปด ล้านไร่คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่จุดหกสาม ของพื้นที่ประเทศไทยก็แสดงว่าห้าสิบปีป่าไม้หายไปเจ็ดสิบล้านไร่ด้วยกันค่ะพื้นที่ป่าไม้ที่ถูกทำลายไปมีพื้นที่มากขนาดไหนถ้านึกว่าเจ็ดสิบล้านไร่เนี่ยนึกไม่ออกพูดง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ชมอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่พื้นที่น่ะ หนึ่งจุดสามห้า ล้านไร่ดังนั้นพื้นที่ป่าที่หายไปก็คือห้าสิบเอ็ดเท่าของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่โอ้โหมหาศาลจริงๆ
มหาศาลจริงนะครับพื้นที่ป่าไม้ในประเทศไทยนะครับที่บอกลดลงเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ผ่านมาครับก็คือเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วหลังหน่วยงานต่างๆเอาจริงเอาจังมากขึ้นกับเรื่องการตัดไม้ทำลายป่าทำให้พื้นที่ป่าไม้ของประเทศไทยนั้นมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับโดยภาคที่มีพื้นที่ป่าไม้มากที่สุดครับคือภาคเหนือร้อยละห้าสิบหกของพื้นที่ส่วนที่ว่าน้อยที่สุดนะครับก็คือภาคอีสานครับร้อยละสิบหกของพื้นที่มีเพียงแค่ห้าจังหวัดครับที่มีพื้นที่ป่าไม้เหลือเกินร้อยละเจ็ดสิบนั่นก็คือเชียงใหม่ตากน่านแม่ฮ่องสอนและก็ลำปางในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับพื้นที่ป่าไม้ไทยยังถือได้ว่าน่าเป็นห่วงครับเพราะว่ายังมีการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าอยู่โดยต่อเนื่องนั่นเองครับ
อืมนะก็มีพื้นที่ป่าเนี่ยแยกตามพื้นที่แต่ละภาคเนี่ยนะคะแล้วก็พื้นที่ที่เหลืออยู่โอ้บางพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่ากลายเป็นภูเขาหัวโกรนแบบนั้นเลยนะคะจริงๆแล้วพื้นที่ป่านั้นค่ะเป็นของคนไทยทุกคนใครก็ไม่มีสิทธิ์จะไปบุกรุกของใครเพราะว่าก็เป็นของคนทุกๆคนนั่นเองนะคะก็มีหน่วยงานของภาครัฐมากมายค่ะที่บูรณาการการทำงานกันอย่างเข้มแข็งที่จะปกป้องผืนป่าหนึ่งในนั้นคือกรมนหรือว่ากองในการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะคะประสานทั้งกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปถึงหน่วยงานต่างๆและที่สำคัญเลยคนในพื้นที่นี่แหละค่ะเป็นผู้ที่จะคอยช่วยระแวดระวังได้เป็นอย่างดีแนวทางต่างๆในการดูแลผืนป่านะคะเราไปพูดคุยกับพลโทคณิตอุทิศสารผู้อำนวยการศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สี่หรือสปปสี่กรมนค่ะสวัสดีค่ะท่านพลโทคณิตคะ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับคุณชลรัศมีดรวิทย์ครับ
ครับท่านคณิตครับตอนนี้พูดถึงเรื่องของภารกิจนะครับของส่วนงานก็คือศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สี่ของกรมนเนี่ยมีทิศทางในการปฏิบัติการในการรักษาผืนป่ายังไงบ้างครับท่าน
ก่อนอื่นผมขอ กล่าวถึงภารกิจของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สี่ของหน่วยการรักษาความมั่นคงภายในก่อนนะครับว่าเรามีภารกิจในการทำอะไรบ้าง
ครับ
ภารกิจหลักๆก็คือการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงพิเศษถ้าพูดอย่างนี้ก็ฟังเหมือนว่าค่อนข้างที่จะกว้างนะครับถ้าเผื่อให้แคบลงมาก็คือว่ามีภารกิจในการป้องกันการบุกรุกพื้นที่การตัดไม้ทำลายป่าประการที่หนึ่งนะครับแล้วก็ภารกิจที่สองก็คือการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ภารกิจที่สามคือการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแล้วก็ภารกิจสุดท้ายของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สี่ก็คือ ปฏิบัติตามที่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหมายถึงนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ครับ
ครับ ครับท่านท่านครับพื้นที่ในการปฏิบัติการพื้นที่ใดครับที่เรามุ่งหมายเป็นพิเศษหรือมีการจัดลำดับความสำคัญยังไงบ้างครับ
อืมค่ะ
พื้นที่ทั่วประเทศนะครับก็คือว่าในขณะนี้ผมอยากจะขอ นำเรียนสถานการณ์ในภาพรวมของการตัดไม้ทำลายป่าของประเทศไทยให้ ท่านผู้ชมได้รับทราบดังนี้นะครับว่า ขอยกจังหวัดน่านที่ท่านพิธีกรได้ยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่นะครับจังหวัดน่านนั้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ผมได้มีโอกาสไปปฏิบัติงานในการป้องกันต่อ ป้องกันและปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เมื่อ สามสิบห้า ปีที่แล้วคือสมมุติว่าจะเอาฮอลงนี่นะอำเภอปัวจังหวัดน่านเนี่ยจะต้องเจาะเป็นช่องเพื่อให้ฮอสามารถลงได้แต่สภาพในวันนี้เป็นเขาหัวโล้นเกือบจะทุกพื้นที่นะครับลงได้ทุกจุด
อืม
ลองนึกถึงภาพนะครับเขาหัวโล้นจะเกิดขึ้นได้ก็คือเป็นการตัดต้นไม้ทั้งภูเขาเสร็จแล้วก็เป็นเผานะฮะแล้วก็น้ำยาคลุมเพื่อไม่ให้หญ้าคามันขึ้น
อืม
ครับ
เขาต้องการที่จะปลูกข้าวโพดแล้วก็ปลูกขิง ปริมาณของสารเคมีที่จะคลุมภูเขาทั้งลูกนั้นน่ะเมื่อฝนซะลงมาก็จะไหลลงแม่น้ำน่านแล้วก็มารวมกันที่แม่น้ำเจ้าพระยาเขาได้มีการสำรวจแล้วนะครับว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่มีสารเคมีอันดับสี่ของโลกเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติที่คนไทยเราขณะนี้เป็นโรคมะเร็งค่อนข้างที่จะมากอันนั้นน่านที่จังหวัดเดียวนะครับทางภาคเหนือก็จะมีทั้งอุตรดิตถ์พะเยาแพร่เชียงราย
ครับ ครับ
ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์กับพิษณุโลกก็คล้ายๆกันนะครับที่อำเภอหล่มเก่า อำเภอหล่มสักหรืออำเภอบึงสัมพันธ์อำเภอ วังทองของพิษณุโลกอำเภอนครไทยวัดโบสถ์และชาติการต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นการบุกรุกพื้นที่จุดมุ่งหมายหลักก็คือเพื่อต้องการที่จะปลูกยางพาราแล้วก็ ปลูกปาล์มน้ำมันนะครับ ในภาพรวมของประเทศ ก็ ที่ที่พิธีกรได้ เกริ่นนำก่อนที่จะเข้ารายการนะครับว่าเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วเรามีพื้นที่ป่าอยู่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเหลือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถูกต้องนะครับแปลว่าป่าไม้ของเรานั้นได้ถูกทำลายไปปีละประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านไร่นะครับ นักวิชาการได้ได้สำรวจแล้วก็ได้ศึกษาว่าการที่จะรักษาระบบนิเวศของ ของประเทศได้นั้นเราจะต้องมีพื้นที่ป่าประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้เรามี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเราขาดไปประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในทั่วประเทศนั้นน่ะในขณะนี้ เจ็ดสิบหก จังหวัดนั้นเกือบจะทุกจังหวัดถูกทำลายป่าถูกบุกป่าถูกทำลายแล้วก็พื้นที่ถูกบุกรุก มีพื้นที่ที่อยู่ในเกณฑ์ของรุนแรงถึงรุนแรงมากถึง สามสิบสอง จังหวัดส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ในภาคเหนือภาคอีสานคือปริมาณที่มากมากตามจำนวนป่าที่มีอยู่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ส่วนใหญ่เหมือนจะได้ยินว่าเคยมีผืนป่าแล้วพื้นที่ตรงนั้นป่าหายไป มีพื้นที่ไหนบ้างไหมคะ ที่ได้รับการดูแลแล้วดีขึ้นมาบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะน้อยนะครับเพราะว่าการ ที่มีเจ้าหน้าที่ในการที่จะดูแลนั้นไม่ทั่วถึง พื้นที่ในการรับผิดชอบมีปริมาณมาก ปัญหาของการทำลายป่าของประเทศไทยในขณะนี้นะครับเกิดจาก ตัวละครอยู่สามตัวหลักๆเช่นนายทุนประชาชนทั่วๆไปนักการเมืองแล้วก็ตัวข้าราชการนะครับอันนี้ผมหมายถึงในในภาพรวมของทุกกระทรวงทบวงนะครับ ผมได้ลองนำปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้มา มารวบรวมให้ง่ายในการจำนะครับผมใช้ ปัจจัยคำว่าปัจจัยสี่ขาดที่ทำให้เกิดการบุกรุกทำลายทรัพยากรป่าไม้ในขณะนี้ก็คือประการแรกก็คือการขาดความพอเพียง ผมจัดออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็คือความไม่พอไม่พอกินแล้วก็หมายถึงชาวบ้านนะไม่ไม่พอกิน กลุ่มที่สองก็คือกินไม่พอก็ได้แก่ กลุ่มนายทุนกลุ่มข้าราชการหรือกลุ่มนักการเมืองนี่นะก็ก็อยู่ในสภาพอย่างนั้น แล้วก็ขาดอย่างที่สองก็คือขาดจิตสำนึกสาธารณะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญมากนะครับขาดที่สามก็คือขาดการบริหารจัดการที่ดีขององค์กรหรือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างการจัดหน่วยนโยบายต่างๆที่ไม่ชัดเจนการกำหนดแนวป่าที่ไม่ชัดตลอดจนการจัดรูปที่ดินหรือการทับซ้อน สิทธิที่ทำกินแล้วก็ประการสุดท้ายก็คือขาดการขับเคลื่อน ของผู้ที่มีส่วนส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นเมื่อรวบรวมปัญหาต่างๆเหล่านี้แล้วก็จะเห็นว่าเป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับในการ ที่มีผลต่อการทำลายป่าไม้ในปัจจุบันครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับก็มุ่งมั่นกันหลายภาคส่วนนะครับแต่ผมชอบมากที่ท่านพูดนะครับสาเหตุที่หนึ่งและสองนะครับก็คือว่ามีไม่พอกินกับสองคือพวกกินไม่พอ
อืม
นะครับแต่ปัญหาคือจะจัดการอย่างไรเพราะเราสูญเสียผืนป่าไปห้าสิบเอ็ดเท่าของอุทยานเขาใหญ่แล้วพี่ป๋อง
ครับจริงๆแล้ว เอ่อเราเนี่ยมีการยกเลิกการทำสัมปทานป่าไม้ตั้งแต่ปี สอง พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ครับโอ้ครับ
สามสิบสองนะครับ ก็เรียกว่า ยี่สิบสามสิบ ปีนะยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับที่ยกเลิกสัมปทานป่าไม้แต่ว่าการตัดไม้ทำลายป่านั้นยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง
ต่อต่อเนื่องเลยนะฮะ
นะครับ นะเพราะว่าปัญหาก็อย่างที่ท่านพลโทคณิตบอกนะครับว่าปัญหาก็เกิดมาจาก ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือในทุนนะครับที่เข้าไปก็ไปยุยงให้ชาวบ้านเนี่ยเข้าไปบุกรุกตัดไม้ทำลายป่า
ค่ะ อืม
อืม
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือชาวบ้านเองก็นะครับไม่มีที่ดินทำกินก็ไปตัดไม้ทำลายป่าเพื่อสร้างที่ดิน
อืม
ค่ะ
ทำกินของตัวเองขึ้นมาใหม่
ครับ
นะครับก็ตัดกันไปเรื่อยๆเป็นวงจรเป็นวัฏจักรแบบนี้
อืม
ก็ทำให้พื้นที่ป่าเนี่ยหายไปเรื่อยๆนะครับ
ครับแต่เหมือนการดำเนินคดีเอาความผิดกับผู้ที่กระทำความผิด
อืม
ครับ
เราแทบไม่ได้ยินข่าวเลย
อืม
ใช่ก็อยู่นะครับแต่ว่าก็อย่างที่เราเห็นนะครับเจ้าหน้าที่ของป่าไม้เนี่ยมีจำนวนน้อยนะครับอย่างที่
อ่าอันนี้เห็นจริง
เห็นช่วงที่ผ่านมาที่ปะทะกับพรานป่าใช่ไหมครับ
ครับ
ก็มีจำนวนน้อยพรานป่าเข้าไปแอบลักลอบ
ค่ะ
ยิงสัตว์ป่าอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราดูแลไม่ทั่วถึงหรอกครับ
อ่า
ครับ
นะครับ
ดังนั้นถึงต้องบอกว่าให้คนในพื้นที่เนี่ยช่วยกันเป็นหูเป็นตาและต้องร่วมแรงร่วมใจนะคะเพราะว่าถ้ามีคนไม่เอาไม่ทำที่เหลือก็เอ๊ะบ้านนั้นตัดได้คนนี้ตัดได้ทำไมไม่ตัดแต่ถ้าเกิดช่วยกันดูแลทั้งหมดก็จะเกิดเป็นพลังที่เข้มแข็งมากขึ้น
ครับบางครั้งเรียกว่าคนละไม้คนละมือสำคัญนะครับทำคนเดียวไม่ได้ต้องช่วยช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยก็ยังดีช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวไปติดตามสถานการณ์นะครับเรื่องของเรือล่มที่พัทยาจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตหลายรายด้วยกันจะเป็นอย่างไรเราพักกันสักครู่แต่ในช่วงนี้นะครับขอเชิญชมสารคดีพิเศษชุดสันติสุขที่ปลายด้ามขวานครับ
อืม ค่ะ ค่ะ